สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้แม่ชุมาชวนเพื่อนๆเข้าสวนค่ะ เดี๋ยวจะไปใส่ปุ๋ยพรวนดินแปลงกุ้ยช่ายของเรานะคะ เดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยนะคะเขม่าก็ตื่นเต้นดีใจมากๆกับวันนี้อากาศดีสุดๆเลยนะคะ ชาวอังกฤษทุกคนดีใจมากๆเลยค่ะกับอากาศของอาทิตย์นี้นะคะเลิศสุดๆเลยค่ะ มีแดดแล้วก็อบอุ่นนะคะ ผักก็ดูสวยงามมีความหวังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาช้อน <laughs> ช้อนเล็กๆมาขุดๆแบบนี้นะคะ แปลงกุ้ยช่ายของเรานะคะ แปลงกุ้ยช่ายแปลงนี้คือแบบคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ปลูกครั้งเดียวกินได้หลายๆปีนะคะ ผักสู้ชีวิตนะคะ ผักทนหนาวได้นะคะ ด้วยความบังเอิญที่เรามาค้นพบนะคะ ปลูกแล้วแล้วมันไม่ ไม่เป็น ไม่ลาจากไปนะคะ ไม่ตายในช่วงหน้าหนาวนั่นเองล่ะค่ะ ก็คือเอ่อเมื่อมองเหมือนมันยุบไปเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวแล้วพอสปริงแบบนี้ก็โผล่ขึ้นมายอดอวบๆอ่อนๆ เราก็เลย จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ กุ้ยช่ายนี้จะเป็นพืชที่ชอบปุ๋ยคอกนะคะ เราก็เลยจะเอาขี้ไก่อัดเม็ดมาโรยนะคะ ก่อนที่เราจะโรยเราก็มาพรวนดินให้มันซะก่อนนะคะ พรวนดินให้มันแล้วก็เราก็จะมาโรยบางๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เราทำอย่างนี้ทุกๆปีนะคะ ทุกๆฤดูกาลที่ช่วงสปริงเราก็จะมาดูแลมันนิดนึง แล้วมันก็จะ พุ่งกระฉูดแตกใบที่สวยงาม แล้วก็จะได้แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แบ่งจนเพื่อนเบื่อหน้าเลยค่ะ เจอใครก็บอกเอากุ้ยช่ายหรือเปล่า เวลาที่มันออกเยอะๆนะคะ เราชอบแบ่งค่ะ ชอบปลูกแล้วก็ชอบแบ่ง เวลามันมีเยอะเราก็กินไม่ทันนะคะเพื่อนๆ เราจะมาแช่แข็งกุ้ยช่ายนี้คิดว่าไม่ไม่อร่อยนะคะ แช่แข็งเราก็เลย ไม่อยากแช่ แล้วก็ตู้เย็นเราก็จะไว้แช่พวกผลไม้ซะมากกว่านะคะ แล้วก็จะ เวลาสดๆกุ้ยช่ายนี้กินได้หลายเมนูนะคะ ไข่เจียวหรือว่า คนที่ชอบกินผัดไทยก็ไปกินแกล้มกับผัดผัดไทยก็อร่อยนะคะ เป็นผักที่ค่อนข้างจะคนไทยก็คิดว่ามันจะหายากนะคะในในอยู่ในเมืองอังกฤษ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเขาปลูกกันนะคะ คิดว่านะคะ เราก็ฟังมาจากเพื่อนๆคอมเมนต์มาแบบนี้นะคะ เวลาเราปลูกแล้วมันออกได้เยอะเราจะเรียกเพื่อนๆที่เรารู้จักมาเอา <laughs> มารับเอาที่บ้านเลยค่ะพรวนดินเสร็จแล้วก็มาหว่านหว่านปุ๋ยนะคะ หว่านหว่านปุ๋ยพรวนให้ทั่วเลยแปลงนี้ก็ประมาณแค่ ยาวสักเมตรครึ่งนะคะ กว้างก็ไม่ถึงเมตรนะคะ ก็ตามในภาพนี้เลยค่ะ ไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้เยอะปลูกครั้งแรกก็ใช้เม็ดแค่ซองเดียวนะคะ เม็ดซองเดียวแล้วก็เพาะแล้วก็เอามาลงแปลง เพาะในถาดก็ในบ้านผักก่อนในกรีนเฮาส์ก่อน แล้วก็เอามาลงแปลง คิดว่าน่าจะสี่ปีแล้วนะคะ แปลงนี้สี่ปีแล้ว ยังสวยงามอยู่เลยค่ะ ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ แล้วก็ นั้นตอนนี้เรากำลังโรยโรยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครอยู่อังกฤษอยู่เมืองหนาวเหมือนเราลองทำได้นะคะ คือได้ผลจริงๆนะคะ กุ้ยช่ายนี้ไม่ตายนะคะ ความหนาวมาก็ไม่ตายหิมะลงก็ไม่ตาย แต่เพียงแต่ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันจะไม่มีใบให้เรา มันก็คือไป dormant เหมือนเหมือนกระเทียมป่าของที่นี่ประมาณนั้นนะคะ เขาก็จะเป็น dormancy time นะคะ แล้วเขาก็จะโผล่อีกมาอีกทีก็เป็นสปริงนะคะ ก็เวลาพอๆกับกระเทียมป่าเลยค่ะ คือคุ้มมากๆ ถ้าใครยังไม่ลองยังไม่มีในสวน ก็สามารถซื้อมาปลูกไว้ได้เลยนะคะ ปลูกในกระถางก็ได้ ปลูกลงแปลงเหมือนแม่ชุก็ได้ค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ยืนยันนะคะ ยืนยัน อยู่ที่นี่มาหลายปีก็ได้ผลจริงๆค่ะ เดี๋ยวรดวันนี้จะไม่รดน้ำนะคะ ก็คือจะแค่โรยปุ๋ยค่ะ โรยปุ๋ยแล้วก็จะเอาตาข่ายคลุมไว้ไม่ให้นกมันลงมาจิกนะคะจะในสวนเราจะมีนกพิราบเยอะนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคอยจะมาคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ